ต้อกระจก รักษาอย่างไรโดยไม่ต้องผ่าตัด มียาหยอดแทนได้ไหม ใช้เลเซอร์รักษาได้หรือไม่ แล้วเมื่อไหร่จึงควรจะไปรักษา ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริง และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้มีดผ่าตัดเปิดแผลที่บริเวณขอบตาดำ 7-8 มิลลิเมตรเพื่อจะเอาต้อกระจกหรือเลนตาที่ขุ่นออก ปัจจุบันเราเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าการสลายต้อกระจก
วิธีสลายต้อกระจกในปัจจุบันจึงทำให้มีแผลเล็กมาก
เพราะว่าเป็นการใช้คลื่นเสียงความถี่สูง หรือเราเรียกกันว่าอัลตราซาวด์ทางการแพทย์เราเรียกว่า phacoemulsification คือการทำละลายเลนส์ที่ขุ่นที่เป็นต้อกระจกแผลขนาดเล็กมากครับ 2-3 มิลลิเมตรบริเวณขอบตาดำเพื่อจะใส่เครื่องมือปล่อยคลื่นเสียงไปละลายต้อกระจก และหลังจากนั้นใส่เลนส์แก้วตาเทียม ปัจจุบันเป็นเลนส์ชนิดที่เราเรียกว่าเลนส์นิ่ม พับครึ่งใส่ผ่านรูเล็กๆ เข้าไปกลางอยู่ข้างใน อยู่ได้ตลอดชีวิตไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแลหลังจากทำการรักษาจนแผลหายสนิทแล้ว
หลายคนไม่อยากผ่า แต่อยากใช้ยาหยอดใช้ได้ไหมครับ
การแพทย์ปัจจุบันพบว่าทั้งยาหยอดและยารับประทานไม่สามารถช่วยทำให้เลนตาที่ขุ่นไปแล้วเป็นต้อกระจกกลับมาใสเหมือนเดิมได้นะครับ
เลเซอร์ล่ะครับ รักษาต้อกระจกได้ไหมครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีก็จะมีการนำเครื่องเลเซอร์เข้ามาช่วย เช่นใช้เลเซอร์ช่วยเปิดแผลบริเวณกระจกตาก่อนที่จะใช้อัลตราซาวด์คลื่นเสียงความถี่สูงละลายเลนส์อีกทีหนึ่ง
และต้อกระจกนี้ป้องกันได้แค่ไหนครับ
จริงๆโรคต้อกระจกเป็นโรคที่เกิดจากการเสื่อมของเลนตามนุษย์ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องมีการเสื่อมแน่นอน ที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือการเป็นต้อกระจกในคนที่อายุค่อนข้างเยอะก็จะมีการเสื่อมแล้วก็ขุ่นทำให้การมองเห็นเหมือนเรามองผ่านกระจกฝ้า เห็นเป็นหมอกบังจนเราทำอะไรไม่ถนัดเราก็ไปรับการรักษา แต่ก็อาจจะเป็นในช่วงวัยอื่นได้ อย่างเช่นในเด็กแรกเกิดบางคนที่คุณแม่อาจจะเป็นหัดเยอรมันมาตั้งแต่ในท้อง ก็อาจจะเกิดมาพร้อมกับเลนตาที่ขุ่นทั้งสองข้างคือเป็นโรคต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดก็ได้ หรือในคนในวัยทำงานที่มีอุบัติเหตุกับดวงตา หรือมีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นโรคเบาหวาน หรือโรคที่จำเป็นต้องใช้ยาสเตียรอยด์พวกนี้ก็จะกระตุ้นทำให้การเสื่อมลงของเลนตาเร็วขึ้น ก็อาจจะเป็นต้อกระจกได้ตั้งแต่อายุ 30-40 ก็เป็นไปได้
เมื่อต้อกระจกเป็นโรคที่ทุกคนมีโอกาสได้เป็น แล้วเราจะสังเกตอย่างไร ว่าเมื่อใดควรเริ่มรักษาครับ
อันที่หนึ่งความมัวนั้นมันทำให้การดำเนินชีวิตประจำวันของเราลำบาก เช่นบางคนต้องดูเอกสารทั้งวัน หรือในคนที่ต้องขับรถครับเพราะฉะนั้นถ้าการมองเห็นที่มัวลงจากโรคต้อกระจกนั้นทำให้การดำเนินชีวิตประจำวันยากขึ้น หรือมีอุปสรรคก็เป็นข้อบ่งชี้แรกสมควรจะได้รับการรักษาโดยการสลายต้อกระจก
ไม่จำเป็นต้องรอให้ต้อกระจกสุก
คำว่าสุกในที่นี้หมายความว่าถ้าเราปล่อยไว้เลนที่เคยใสอยู่จะขาวขึ้นเรื่อยๆจนเป็นสีขาวขุ่นเลย เราเรียกว่าโรคต้อกระจกสุกในอดีตเนื่องจากมีคนไข้เป็นโรคต้อกระจกตกค้างในประเทศไทยเยอะมากเป็นหลักหลายแสนคน จึงต้องเลือกเอาคนที่เป็นต้อกระจกเยอะๆก็คือรอให้ต้อกระจกสุกหรือใกล้สุกค่อยมาทำแต่ปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์ดีขึ้นการรักษาใช้เวลาเร็วขึ้นและก็เข้าถึงทุกจังหวัดทุกอำเภอในประเทศไทยเพราะฉะนั้นการรักษาโรคต้อกระจกปัจจุบันต้อกระจกที่สุกก็ยังเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่ จำเป็นต้องได้รับการสลายต้อกระจก
ดังนั้นเวลาที่เหมาะสมในการรักษาต้อกระจกจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนและแต่ละพื้นที่
เวลาที่เหมาะสมการสลายต้อกระจกขึ้นอยู่กับ 2-3 เหตุผล เหตุผลแรกความสุขความรุนแรงของโรคต้อกระจกนะในระยะต้นอาจจะยังสามารถรอได้ แต่ถ้าเป็นค่อนข้างรุนแรงมองภาพมัวมากๆ จนเห็นแค่ระยะนับนิ้วใกล้ๆได้เท่านั้นเองเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นภาวะรีบด่วนควรจะต้องได้รับการสลายต้อกระจกภายในเวลาไม่เกิน 1 เดือน ประเด็นที่ 2 ขึ้นกับความจำเป็นของผู้ป่วย ถ้าต้อกระจกนั้นทำให้การดำเนินชีวิตประจำวันลำบากมากขึ้น ก็คิดว่าอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาเร็วกับปัจจัยที่ 3 อาจจะขึ้นอยู่กับความพร้อมของสถานบริการหรือโรงพยาบาลว่าอาจจะมีจำนวนผู้ป่วยที่มารอรับการสลายต้อกระจกมากน้อยแค่ไหน
อาจารย์ยังมีคำแนะนำแบบนี้
เราอาจจะต้องลองสังเกตตาเราบางคนอาจจะไม่เคยสังเกตเลยว่าตาข้างหนึ่งมัวกว่าอีกข้างหนึ่งแนะนำว่าเราควรจะมีการทดสอบอย่างน้อยทุกเดือนโดยการลองปิดตาเทียบกันอาจจะเอาตัวหนังสือหรือปฏิทินไปลองติดในระยะห่างไว้สัก6 เมตร เราสามารถมองเห็นตัวเลขเท่ากันไหมหรือเท่ากับคนอื่นที่อยู่ในครอบครัวเราไหมถ้ารู้สึกว่าตามัวมันมีหมอกมีควันบังทั้งที่คนอื่นไม่เห็นอาจจะเป็นอาการแสดงของการเป็นโรคต้อกระจกนะครับ
หลายโรคมาจากความเสื่อมของร่างกาย หากเรารู้จักและเข้าใจก็จะจัดการได้อย่างเหมาะสมนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ หลงเชื่อข่าวปลอมบนโลกออนไลน์ระวังจะตกม้าตายแบบไม่รู้ตัวนะครับผม
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม